ต้มเส้นใส่ลูกชิ้นปลาแล้วก็ตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ รุ้งเป็นคนบ่ค่อยมักกินเนื้อไก่นะ รุ้งก็เลยเอาแต่ตีนไก่มาเฮ็ด มักแท้ตีนไก่ค่ะ อันนี้คือต้มเส้นสาวขอนแก่นพี่น้อง จะกินก็ต้องปรุง บางคนจะไม่ปรุงก็ได้นะคะ บางคนก็มักปรุงเนาะ แต่ว่ารุ้งสิปรุงเครื่องก่อนนะ ปรุงพริก ปรุงน้ำตาล ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ผู้ใดมักปรุงก็ปรุง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องปรุงเนาะ น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง สิกินรสชาติจัดจ้านเด้อค่ะ ส้มๆ เผ็ดนิดนึง กินเปรี้ยวๆ นะคะ นี่ใส่น้ำส้มสายชู แต่ว่ารุ้งซิมน้ำไปแล้ว มันนัวดีแล้ว แต่ว่ามันเพื่อความกลมกล่อม ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นคนมักกินผักนะคะ ก็ใส่ผักเพิ่มไป ผักชี ผักบั่วหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ ก็สิใส่อันนี้นำนะ นี่ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวหอมมากเลยค่ะ ผักรุ้งก็สิมีอันนี้นำ นี่ ถั่วงอก นี่ค่ะ หน้าตาของต้มเส้นเมืองขอนแก่นพี่น้องค่ะ ค่ะ ขอนแก่นอีสานแท้ต้องเอิ้นขอนแก่นนะคะ สิมาพาซิมเลยเด้อค่ะ ฝีมือดี <laughs> อุ้ย อาหารวันนี้ต้มเส้นเมืองขอนแก่น